สำหรับคลิปนี้นะคะ หมอขนมก็จะมาตอบคำถามนะคะ ที่คนไข้หลายๆคนนะคะ สงสัยกันว่าเลือกทำ Ulthera กับคุณหมอแต่ละท่านนะคะ มีความเหมือนหรือว่าแตกต่างกันอย่างไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามารอฟังคำตอบกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับการรักษาด้วยเครื่อง Ulthera นะคะ หรือว่าการทำ Ultherapy นะคะ ก็จะเป็นการยกกระชับผิวของเรานะคะ โดยการใช้คลื่นอัลตราซาวด์ความถี่สูงลงไปกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนที่ชั้น SMAS ของผิวเรา แล้วก็ทำให้ผิวของเรานะคะ มีการสร้างคอลลาเจนเพิ่มขึ้นนะคะ ผิวดูกระชับขึ้น แล้วก็ใบหน้าเนี่ยดูยกได้รูปมากยิ่งขึ้นนะคะ ต้องบอกว่าเครื่องมือตัวนี้นะคะ ก็มีการพัฒนาแล้วก็อัปเดตซอฟต์แวร์เรื่อยๆนะคะ ค่ะสำหรับการทำ Ulthera นะคะ ก็จะต้องบอกว่าแต่ละคุณหมอแต่ละท่านนะคะ ก็จะมีเทคนิคการดีไซน์รวมถึงการออกแบบรูปหน้าเนี่ยที่แตกต่างกันออกไปค่ะ แปลว่าการทำ Ulthera ในแต่ละเครื่อง แต่ละคุณหมอเนี่ยก็จะได้ผลลัพธ์ที่ไม่เหมือนกันแน่นอนนะคะ หมอแบ่งออกเป็นทั้งหมด สาม ประการด้วยกันนะคะ ประการแรกเลยก็คือในเรื่องของการดีไซน์รูปหน้านะคะ อย่างเช่น การออกแบบนะคะ ในเรื่องของการยกคิ้วยกหางตา ยกมุมปากนะคะ หรือว่าเก็บกรอบหน้านะคะ ก็จะมีในเรื่องของการลงพลังงานที่ไม่เท่ากันนะคะจำนวนใช้ลายนะคะ หรือว่าช็อตที่ยิง Ulthera เนี่ยที่แตกต่างกันออกไปนะคะ ประการที่สองเลยก็คือขั้นตอนการยิงนะคะ ในระหว่างที่เราทำการรักษาด้วยการยิงเครื่อง Ulthera ลงไปใต้ชั้นผิวของเราเนี่ยนะคะเราต้องคอยมองหน้าจอมอนิเตอร์ตลอดเวลา เพื่อให้ความแม่นยำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการยกกระชับผิวชั้น SMAS นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนที่ผิวชั้นบนนะคะ มันก็จะได้ผลลัพธ์ที่ออกมาแตกต่างกัน ดังนั้นนะคะ ปัจจัยข้อที่สอง ประการที่สองนะคะ ก็จะอยู่ที่ในเรื่องของอาความแม่นยำในเรื่องของการรักษา ต้องคอยมองหน้าจอมอนิเตอร์ตลอดเวลา เพื่อให้ผลลัพธ์การรักษาเนี่ยเที่ยงตรงแล้วก็แม่นยำค่ะค่ะสำหรับประการที่สามนะคะก็คือหลักการตั้งค่าพลังงานนั่นเองค่ะ ต้องบอกว่าในเรื่องของการยิงแต่ละลายนะคะ เราก็สามารถปรับระดับพลังงานที่ตัวมอนิเตอร์ของเครื่องได้เช่นเดียวกันนะคะ อย่างเช่นนะคะ คนไข้ที่ผิวบางนะคะ เราก็สามารถเลือกปรับลดพลังงานลงได้นะคะ เพื่อให้เกิดความร้อนสะสมใต้ผิวเนี่ยในระดับที่เหมาะสม แต่ใครนะคะที่มีชั้นไขมันหนาหรือว่าชั้นผิวหนาขึ้นนะคะ เราก็สามารถปรับพลังงานให้สูงขึ้น เพื่อให้ได้ผลลัพธ์การรักษาที่ดีขึ้นเช่นเดียวกันค่ะ ค่ะและนี่นะคะก็เป็น สาม ประการหลักๆนะคะ ที่ทำให้คุณหมอแต่ละท่านนะคะ ให้ผลลัพธ์หลังการรักษาด้วย Ultherapy หรือว่าเครื่อง Ulthera เนี่ยแตกต่างกันออกไปนะคะ ก็ลองดูนะคะที่ดีไซน์ในเรื่องของการปรับรูปหน้า การออกแบบจำนวนลายนะคะ ระดับความลึกต่างๆ บนใบหน้าของเรา รวมถึงประการที่สองก็คือความแม่นยำนะคะของการรักษาด้วยเครื่อง Ulthera นี่ก็มีความสำคัญเช่นเดียวกัน แล้วก็สุดท้ายนะคะ ประการที่สามเลยก็คือเป็นในเรื่องของการปรับค่าพลังงานที่เหมาะสม เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุด แล้วก็ลดการเกิดผลข้างเคียงที่จะตามมาค่ะ ก็สำหรับใครนะคะที่สนใจในเรื่องของการยกกระชับนะคะ เก็บกรอบหน้านะคะ ปรับรูปหน้าด้วยการรักษาด้วยเครื่อง Ulthera นะคะ สามารถเข้ามาปรึกษาแล้วก็สอบถามได้ที่ Roslyn Wellness Center ตามช่องทางท้ายคลิปวิดีโอนี้เลยค่ะ